ขอบคุณนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่โป้ยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่กุลธิดามากๆนะคะ ที่มีเกมนะคะ สนุกสนุกให้ยายจันดีไปร่วมเล่นเกมนะคะ คุณแม่จ๋า วันนี้นะคะ ของยายจันดีนะคะ ป้อนของแม่โป้ย 10 ตะกร้านะคะ ตอบคำถามมาได้ 5 ข้อนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ แล้วก็ตอบของคุณแม่กุลธิดาได้อีก 1 ข้อนะคะ เป็น 12 ตะกร้านะคะ ของคุณแม่โป้ย 10 ตะกร้านะคะ ของคุณแม่กุลธิดา 2 ตะกร้านะคะ ทั้งหมดเป็น 12 ตะกร้านะคะ เดี๋ยวหนูป้อนให้คุณยายเลยนะคะ คุณแม่จ๋า 6 ตะกร้าแล้วนะคะ 8 9 ว้าว 10 นะคะ คุณแม่จ๋า อันนี้ 10 ตะกร้านะคะ 11 12 นะคะ 13 ตะกร้านะคะ แถมให้คุณแม่อีก 1 ตะกร้านะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ขอให้คุณแม่ทั้งสองท่านและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ คุณแม่จ๋า คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะ เงินทองโชคลาภไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ คุณแม่จ๋า สาธุบุญกับคุณแม่กุลธิดานะคะ สาธุบุญกับคุณแม่โป้ยด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณแม่จ๋า แล้วเราเอาไปให้คุณยายกันเลยนะคะ ได้ล้นกะละมังเลยคุณแม่จ๋า เยอะมากๆเลยนะคะ ยายมาเร็ว ให้ยายเลยนะคะ คุณแม่จ๋า เดี๋ยวหนูเอากะละมังนะคะ ไปแบ่งเป็นกะละมังสับปะรดนะคะ แล้วก็เป็นกะละมังกล้วยให้คุณยายดีกว่าเนาะ คุณแม่จ๋า ผลไม้ล้นกะละมังเลยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่กุลธิดานะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่โป้ยนะคะ เราแยกกะละมังดีกว่าเนาะ คุณแม่จ๋า ยายจันดีจะได้ทานง่ายๆนะคะ นี่นะคะ ให้ยายกันเลย นี่นะคะ กล้วยนะคะ อันนี้สับปะรดนะคะ เอ๊ยายอร่อยไหมยายจ๋าแซ่บบอ <laughs> ยายได้เยอะเลย คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่โป้ยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่กุลธิดามากๆนะคะ ที่มีเกมสนุกสนุกนะคะ มาให้ร่วมเล่นเกมนะคะ คุณแม่จ๋าเดี๋ยวหนูให้ยายทานไปเรื่อยๆนะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณ คุณแม่ทั้งสองท่านมากๆนะคะ คุณแม่จ๋า